แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอรีวิว Honda Hiace 2025 ความยาวประมาณ 850 คำเป็นภาษาไทยและเริ่มต้นด้วยชื่อช่อง Cars Drive S Pair และจบด้วยการชวนกดติดตามโดยไม่มีเครื่องหมายคำพูด ไม่มีหัวข้อไม่มีหมายเหตุ ช่อง Cars Drive S Pair ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รีวิวรถตู้สุดอเนกประสงค์ที่หลายคนรอคอยกับ Honda Hiace รุ่นปี 2025 รถตู้ที่พัฒนาเพื่อการใช้งานทั้งส่วนตัวและเชิงพาณิชย์ มาพร้อมความสะดวกสบายเทคโนโลยีใหม่และประสิทธิภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิม สำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้ขนาดกลางที่ลงตัวในทุกด้าน อย่าเพิ่งกดข้ามคลิปนี้ เริ่มต้นที่ดีไซน์ภายนอกของ Honda Hiace 2025 รุ่นใหม่นี้มาพร้อมการปรับโฉมที่ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกเรียบหรู พร้อมไฟหน้าแบบเลดที่ออกแบบให้มีรูปทรงเพรียวบางรับกับเส้นสายของตัวรถโดยรวม ขนาดตัวถังยังคงเน้นความกว้างขวาง โดยมีความยาวประมาณ 5.3 เมตร กว้าง 1.95 เมตร และสูง 1.99 เมตร ซึ่งถือว่าเป็นขนาดที่เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกล ในด้านสมรรถนะ Honda Hiace 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.8 ลิตร 4 สูบเทอร์โบชาร์จให้กำลังสูงสุดประมาณ 177 แรงม้าแรงบิดสูงสุดที่ 450 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดหรือเกียร์ธรรมดาในบางรุ่นระบบขับเคลื่อนล้อหลังให้ความมั่นคงในการขับขี่โดยเฉพาะเมื่อบรรทุกของหนัก และยังมีการปรับปรุงช่วงล่างให้มีความนุ่มนวลและเกาะถนนมากยิ่งขึ้น ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบแม็กเฟอร์สันสตรัทและด้านหลังแบบแหนบซ้อน รองรับน้ำหนักได้ดีขณะเดียวกันยังช่วยลดแรงสั่นสะเทือนภายในห้องโดยสาร ช่วยให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเมื่ออยู่บนถนนไม่เรียบหรือเส้นทางระยะไกล พูดถึงภายในห้องโดยสาร Honda Hiace 2025 จัดเต็มทั้งเรื่องพื้นที่และอุปกรณ์อำนวยความสะดวก เบาะที่นั่งรองรับได้สูงสุดถึง 15 ที่นั่งในรุ่นมาตรฐาน โดยใช้วัสดุที่นั่งคุณภาพดีนั่งสบาย ระยะพื้นที่วางขากว้างขวางตอบโจทย์การเดินทางระยะไกลหรือใช้งานในรูปแบบรับส่งผู้โดยสาร คอนโซลหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูเรียบง่ายแต่ทันสมัย มาพร้อมหน้าจอสัมผัสกลางขนาด 8 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศแยกโซนหน้าหลังและช่องชาร์จไฟ USB หอลายจุดเพื่อรองรับผู้โดยสารทุกตำแหน่ง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติช่วยเพิ่มความสะดวกในการขับขี่ระยะไกล ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda Hiace 2025 จัดเต็มด้วยระบบ Honda Sensing ที่มีทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนและช่วยควบคุมให้กลับเข้าเลน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ และกล้องมองรอบคัน 360 องศาช่วยให้การถอยจอดหรือการขับขี่ในพื้นที่แคบทำได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม ไม่เพียงเท่านั้น Honda ยังให้ความสำคัญกับโครงสร้างตัวถังที่ออกแบบมาเพื่อรองรับแรงกระแทกและลดการบาดเจ็บของผู้โดยสารเมื่อเกิดอุบัติเหตุ และยังติดตั้งถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งรอบคันเพื่อเพิ่มระดับความปลอดภัยอีกขั้น ในส่วนขององค์การใช้งานจริง Honda Hiace 2025 ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้หลากหลาย ทั้งในเชิงพาณิชย์เช่นรถรับส่งพนักงานรถโรงเรียน หรือแม้แต่ดัดแปลงเป็นรถบ้านสำหรับนักเดินทางก็สามารถทำได้อย่างลงตัว ด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงและห้องโดยสารที่ปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการ อีกจุดเด่นหนึ่งของ Hiace รุ่นนี้คือความประหยัดน้ำมันโดยอัตราการบริโภคน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 12-13 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถในระดับเดียวกัน และยังมีระบบ Start Stop อัตโนมัติที่ช่วยลดการใช้น้ำมันในขณะรถติดหรือจอดนิ่ง สุดท้ายนี้หากคุณกำลังมองหารถตู้ที่สามารถตอบโจทย์ได้ครบทั้งความสะดวกสบาย ความปลอดภัยสมรรถนะที่ดี และมีความคุ้มค่าในการลงทุน Honda Hiace 2025 เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามทั้งในแง่การใช้งานส่วนตัวและธุรกิจ ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Cars Drive S Pair ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ๆ และข้อมูลน่าสนใจอีกมากมายเกี่ยวกับรถยนต์ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ